วันนั้นนะ อันนี้พี่หวานใจเป็นคนที่ละเอียดอ่อน เป็นคนที่จิตใจอ่อนง่ายอ่อนโยนง่ายมากกับเรื่องที่การที่มานั่งดูถูกเด็กคนหนึ่งที่ตายไปแล้วอะ เรานั่งน้ำตาซึมเลยว่าเฮ้ยมันพูดกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันพูดขนาดนี้เลยเด็กที่เสียชีวิตไปแล้วมันมาดูถูกแม้กระทั่งราคาผ้าห่อศพอะ เขาเรียกร้องค่าสินไหม10,300,000 บาท แล้วมาบอกจะเรียกอะไรขนาดนั้นจะเรียกอะไรมากมายขนาดนั้น แค่ผ้าห่อศพก็ราคาไม่กี่พันบาทกูเป็นคนไปซื้อเอง จะมาเรียกอะไรถึง10 ล้านจะไปเอาอะไรฝันเอาเถอะ มาเปรียบเทียบค่าห่อศพผ้าห่อศพหลานกันการเรียกค่าสินไหมค่าเสียหายที่เด็กคนนี้เสียชีวิตไป จิตใจสกปรกมาก ไหลไม่มีอะไรดีเลย ไหลเป็นคนที่มีจิตใจสกปรก เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมจัดหากินกับช่อง YouTube เพื่อเอามาทำให้สังคมเสื่อม เพื่อเอามาทำให้ความเกิดความวุ่นวายแม้แต่ในหมู่บ้านกกอกแม้แต่ในคดีนี้ แต่ไม่มีดีนะ เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ความสำคัญกับบุคคลคนนี้เพราะเขาเห็น ทุกคนเขาไม่ได้โง่เจ้าหน้าที่เขาหาหลักฐานกันมาเป็นปีๆแต่คุณน่ะมีหลักฐานเต็มคาราเบล หลักฐานเต็มคาราเบลของท่านผู้รู้มีอยู่แค่ในโลกโซเชียล
ตำรวจดูอยู่เปล่าเนี่ย ตำรวจดูอยู่เปล่าเนี่ย
เรา การที่นั่งพูดวันนี้ที่ขึ้นไลฟ์วันนี้พูดเนี่ยในเรื่องของท่านผู้รู้กกอกจะเอาความรู้สึกส่วนตัวที่เรามองเห็นจะไม่ดึงทุกท่านเข้ามาเกี่ยวข้อง FC ทุกท่านเข้ามาเกี่ยวข้องจะเอาความรู้สึกเอาความคิดความอ่านที่ตัวเองสังเกตและจับจุดอะไรทุกอย่างได้เนี่ยออกมาพูดกับคนคนนี้ว่า เริ่มที่จะไม่ชอบนิสัยใจคอการกระทำคำพูดของเขา ตั้งแต่ตอนที่เขา วันที่ หลังจากที่ สาวิตรีอนามัยไม่สามารถคัดค้านการประกันตัวได้ที่จำเลยถูกออกหมายจับ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงคำพูดของเขาครอบครัวหลายๆคนเริ่มเข้าไปหา จำเลยเริ่มเข้าไปให้กำลังใจจำเลยเริ่มทำทุกอย่างเพื่อจำเลย ตอนนั้น คนที่เป็นเมียก็เป็นยังไม่ได้ตกเป็นจำเลยนะแต่คนที่เป็นลูกเขยเนี่ยก็เป็นจำเลย ครอบครัวนั้น หลายๆคนก็เริ่มเข้าไปหาเริ่มเข้าไปอย่างพ่อตาเนี่ยก็เริ่มไปเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะไปผูกข้อต่อแขนเรียกขวัญให้ลูกเขยกลับมา ญาติพี่น้องคลานตามกันมาก็ไปเห่อไปรีบไปหา ส่วนครอบครัวผู้สูญเสียไม่มีใคร ไม่มีใคร มีแต่คนในหมู่บ้านมีแต่คนอื่นที่พยายามมาให้กำลังใจ ไหลก็เริ่มพูดต่างๆนานา ทุกคนจำได้ไหมว่านี่เป็นคำพูดของญาติพี่น้องที่ทำให้พี่หวานใจใช้คำว่า พวกนี้นี่มีจิตใจที่สกปรก วันนั้นจำได้ว่า หลังเพราะว่ามันมีการยื่นมันมีเขาเรียกอะไรพี่หวานก็พูดไม่ถูกเราก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายเนาะในการที่ว่ามันเรียกร้อง ค่าทำขวัญเรียกร้องอะไรที่แบบให้น้องชมพู่อะ แล้วมันมีท่านตอนนั้นคุณอัจก็ยังคุณอัจฉริยะก็ท่านอัจฉริยะก็ยังเป็นคนที่ดูแลคดีนี้อยู่ช่วยหน่อยช่วยสาวิตรีคือว่าเรียกไปนะ10,300,000 บาทใช่ไหมตอนนั้นอะ มันมีเป็นแค่การเรียกไปเพื่อ อะไรเพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะพูดไม่ถูก โอ้ขอโทษทีทุกคนก็คงจะรู้จักเรื่องที่เขาเรียกไปอะเนาะเรียกค่าสินไหมอะไรประมาณนี้แหละ ค่ะ แล้วทีนี้ พอเรียกไปปุ๊บ ไอ้ท่านไอ้ผู้รู้แห่งนครกกอกกับอีแรบบิทเนี่ย ทุกคนจะสังเกตถ้าพี่หวานใช้คำว่าอีบักนี้ มันเป็นคนที่สุดๆในคำความรู้สึกของเราที่สื่อถึงเลยนะ แรบบิทกับไหลนี่ พูดกันในรถไปว่า10 ล้าน แต่ในการดูถูกหลานตัวเองในการที่เรียกร้องค่าเสียหายค่าสินไหมค่าปรับอะไรที่หลานตัวเองควรจะได้รับ ทั้งที่มันเป็นการแค่เรียกร้อง ยื่นขอ จะได้มากได้น้อยมันขึ้นอยู่กับศาลขึ้นอยู่การพิจารณาของกฎหมายที่เขาจะให้มา แต่ คนที่เป็นน้า ดูถูกเหยียดหยามในสิ่งที่เขายื่นขอ ค่าสินไหมให้กับหลานตัวเองเนี่ย จาก10 ล้านเอา10 บาทไหมอย่างเงี้ย พูดดูถูกเหยียดหยามแล้วหัวเราะ แล้วก็ส่องกล้องคนที่ไอ้ไหลก็ขับรถไอ้คนที่ไปด้วยก็ถือกล้องแล้วก็ถ่ายออกไปข้างนอก แล้วก็เปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นควายที่อยู่ข้างทางที่พวกเขาขับรถไป ก็เปรียบเทียบให้ฟังนี่ดูควายเอาเถอะ จะเอาอะไรตั้ง10 ล้าน10 ล้านหัวเราะเยาะ หัวเราะเยาะไป หัวเราะเยาะไปดูถูกไป นี่เป็นพวกที่มีจิตใจที่สกปรก สกปรกแม้แต่หลานคนที่เสียชีวิตไปแล้ว พวกเขายังกล้าแม้แต่จะหัวเราะออกมา ดูหมิ่นคนที่ตายไปแล้วอะ ถ้าจะไม่ชอบโกรธเกลียดพี่สาวยังไง แต่คนที่ตายไปแล้วเราก็ต้องให้เกียรติ มิหนำซ้ำเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ ที่ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยซ้ำไป ยังไม่มีโอกาสที่จะวิ่งเล่น ยังไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรเหมือนเด็กๆหลายๆคนที่เกิดขึ้นมา แต่คนที่เป็นน้าสองคนนี้นั่งหัวเราะต่อกระซิบ ถ่ายรูปเข้าไปเปรียบเทียบอย่างโน้นอย่างนี้ใส่ควาย พูดไปว่าฝันไปเถอะ <laughs> จาก10 ล้านเป็น10 บาท พูดอะไรไปขนาดนั้น นี่คือสิ่งที่เราเก็บ อันนี้คือเราจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า พวกเราก็มีข้อมูลเต็มคาราเบล ข้อมูลเต็มคาราเบลที่ท่านผู้รู้แห่งนครกกอก แสดงให้พวกเราเห็นทุกวัน เราไม่ได้มโน เราไม่ได้แต่งเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมา แต่เราก็มีข้อมูลในสิ่งที่คุณสื่อออกมาให้พวกเราฟังทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ตื่นขึ้นมาทำอะไร นั่งจิบกาแฟไลฟ์ ด่าพี่สาว ด่าคนโน้น ด่าคนนี้ กลางคืนก็มานั่งทาลิปสติก ปากแดง ทาแป้งให้ FC ดูว่านี่เป็น character ของตัวเอง ตัวเองวันนี้พูดไปละวันนี้ไลฟ์วันนี้พูดเชื่อมต่อวันข้างหน้าว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดโน้น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดนี้ เพื่อล่อให้ FC เข้ามาฟัง ว่าสิ่งที่ข้อมูลที่ตัวเองจะสื่อ มันมีเต็มคาราเบล จะเอาผิดใครก็อยู่ในข้อมูลในซีดี ในแผ่นซีดีของเขาทุกอย่าง ดูถูกแม้กระทั่งผ้าห่อกระดูกหลาน ราคาเท่าไรเชียวกูเป็นคนไปซื้อเองไม่กี่บาท ขอเถอะ คุณดูถูกแม้แต่ผ้าห่อกระดูกหลานน่ะ จิตใจยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า สิ่งที่ทำมาทำเพื่ออะไร แล้วขอถามกลับเลยว่า วันนั้นนะ อันนี้พี่หวานใจเป็นคนที่ละเอียดอ่อน เป็นคนที่จิตใจอ่อนง่าย อ่อนโยนง่ายมากกับเรื่องที่การที่มานั่งดูถูกเด็กคนหนึ่งที่ตายไปแล้วอะ เรานั่งน้ำตาซึมเลยว่าเฮ้ย มันพูดกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันพูดขนาดนี้เลยเด็กที่เสียชีวิตไปแล้วมันมาดูถูกแม้กระทั่งราคาผ้าห่อศพอะ เขาเรียกร้องค่าสินไหม10,300,000 บาท แล้วมาบอกจะเรียกอะไรขนาดนั้นจะเรียกอะไรมากมายขนาดนั้น แค่ผ้าห่อศพก็ราคาไม่กี่พันบาทกูเป็นคนไปซื้อเอง จะมาเรียกอะไรถึง10 ล้านจะไปเอาอะไรฝันเอาเถอะ มาเปรียบเทียบค่าห่อศพผ้าห่อศพหลานกันการเรียกค่าสินไหมค่าเสียหายที่เด็กคนนี้เสียชีวิตไป จิตใจสกปรกมาก ไหลไม่มีอะไรดีเลย ไหลเป็นคนที่มีจิตใจสกปรก เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมจัดหากินกับช่อง YouTube เพื่อเอามาทำให้สังคมเสื่อม เพื่อเอามาทำให้ความเกิดความวุ่นวายแม้แต่ในหมู่บ้านกกอกแม้แต่ในคดีนี้ แต่ไม่มีดีนะ เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ความสำคัญกับบุคคลคนนี้เพราะเขาเห็น ทุกคนเขาไม่ได้โง่เจ้าหน้าที่เขาหาหลักฐานกันมาเป็นปีๆแต่คุณน่ะมีหลักฐานเต็มคาราเบล หลักฐานเต็มคาราเบลของท่านผู้รู้มีอยู่แค่ในโลกโซเชียล ไม่สามารถเอาไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ถ้าเขามีหลักฐานเต็มคาราเบล เขาต้องช่วยเจ้าหน้าที่ในการหาหลักฐานช่วยนะเจ้าหน้าที่ในการค้นหาความผิดที่ว่าใครเป็นคนทำน้อง นั่นเขาจะเป็นฮีโร่ แต่การที่กระทำของเขาเขาอยากเป็นฮีโร่เขาอยากเป็นบุคคลสำคัญเขาอยากเป็นที่หนึ่งในคดีนี้ แต่มันเป็นแค่เรื่องมโนขึ้นมาของคนคนหนึ่งที่มาหากินอยู่ในช่อง YouTube ในโลกโซเชียลที่พวกเรากำลังติดตามอยู่ การสร้างเรื่องขึ้นมาทุกวันการทำคอนเทนต์ขึ้นมาทุกวัน เพื่อที่จะให้ตัวเองมีรายได้ เราอย่าไปมองประเด็นอื่น เรื่องคดีผู้ชายคนนี้ไม่เคยที่จะสามารถช่วยอะไรได้เลย นอกจากเอาเรื่องไร้สาระไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ฟัง เขาก็แค่รับฟังไปตามมารยาทที่เขาพูด แต่มันไม่ใช่สิ่งประเด็นสำคัญใน คดีนี้เขาจะเอาไปประกอบสำนวนคดีทำไม คุณพยายามแค่อยากเป็นตัวเด่นตัวดัง ตอนที่โกรธเกลียดจำเลยกับพี่สาวคนโต มีทุกอย่างเต็มคาราเบลทุกคนเข้ามาฟังเข้ามาฟัง นะวันนี้จะพูดเรื่องอะไรเนาะจำเลยมันเป็นยังไง เอาแต่เรื่องส่วนตัวเอาแต่เรื่องสำคัญที่เอาจำเลยเยี่ยวกลางบ้านอย่างเงี้ยพี่สาวไปมีลูกมีท้องเขาคนโน้นคนนี้อันนี้สำคัญ อันนี้อาจจะไม่มโนเรื่องแบบนี้อาจจะไม่อาจจะเป็นเรื่องจริงที่เขาทำพูดขึ้นมาเพื่อ เรื่องไหนก็เป็นบางเรื่องก็เป็นจริงบางเรื่องก็ไม่เป็นจริงที่เขาพูดขึ้นมา เราก็ไม่สามารถแยกแยะได้เพราะว่าเราไม่ใช่คนในครอบครัว แต่เขาเป็นคนในครอบครัวแต่เขาเป็นคนยื่นเรื่องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าให้ประชาชนคนทั่วโลกฟัง ผู้ชายคนนี้ก็เป็นแค่ ขอใช้คำรุนแรงหน่อยนะคะอาจจะผิดใจก็ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกัน ก็เป็นแค่ขยะสังคม คนหนึ่งเป็นขยะที่ทำให้ โลกโซเชียลของพวกเราวุ่นวาย พวกเราต้องช่วยกันขจัดขยะสังคมแบบนี้ออกไป ขยะสังคมที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดที่ไม่เคยสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำขึ้นมา แม้แต่พี่คนโตพี่สาวคนรองก็สามารถ ทำร้ายได้ ทำร้ายให้ใครหลายๆคนต้อง ตรอมใจได้ แม้แต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดึงเข้ามาเล่นละครเพื่อที่จะทำร้ายคนในครอบครัว แต่เวลาคนออกมาด่าพ่อแม่ก็มาโทษ พี่สาวไม่ปกป้องพ่อแม่ปล่อยให้คนมาด่าพ่อกับแม่ก็ตัวมึงเองอ่ะเป็นคนเอาพ่อแม่ออกมาเล่นละครเพื่อให้คนด่า แล้วพวกเราจะเอาขยะสังคมแบบนี้มาทำให้โลกโซเชียลของพวกเราวุ่นวายทำไม โปรไฟล์ของเขานี่สุดหรู หรูอลังการ ช่องอะไรนะ หนูนา VIP ใช่ไหม โปรไฟล์ที่สุดหรูอลังการช่องหน้าช่องอ่ะช่อง YouTube อ่ะ แต่ขอถามทุกคนหน่อยเคยเห็นท่านผู้รู้นี่ผู้มีประสบการณ์เรื่องหนูนานี่ ไปทำคลิปไปทำรายละเอียดในการเลี้ยงหนูนาให้ทุกคนเห็นหรือเปล่า ก่อนที่คดีน้องชมพู่จะเกิดขึ้นเขาก็อาจจะทำเพราะเขามีอาชีพขายหนู แต่หลังจากที่เกิดคดีน้องขึ้นมาแล้ว บุคคลคนนี้เคยไลฟ์สดเคยทำคลิปวิธีทำเลี้ยงหนูให้พวกเราเห็นไหม แต่ละวันนั่งทำคลิปไลฟ์สดเอาแต่เรื่องคดีของหลานออกมาพูด โปรไฟล์นี่รื่นหรูอลังการค่ะ VIP ค่ะ VIP ค่ะ VIP ค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไปเปลี่ยนโปรไฟล์ช่องตัวเองใหม่เถอะ มันดูไม่เหมาะสม ทุกคนก็ช่วยตั้งหน่อยแล้วกันว่าจะให้โปรไฟล์ของท่านผู้รู้แห่งนครกกอกนี่ว่าอะไรดี